สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ท่านได้รับชมนะคะ แปลงนี้เป็นบ้าน2ชั้นค่ะ ซึ่งอยู่ในโครงการด้วยนะคะ ราคาถูกพร้อมแถมเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมเลยนะคะ บ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ มีโรงจอดรถในตัวบ้านนะคะ อยู่ในหมู่บ้านศุขมงคลพิชัย อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลค่ายนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้เมือง อยู่ใกล้ตลาดค่ะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ราคาแปลงนี้เพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องทำงาน และ 1 โรงจอดรถค่ะทุกท่าน บ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะ เป็นบ้าน2ชั้นทำเลดีๆค่ะ อยู่ที่จังหวัดลำปาง สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงด้วยตนเองก่อนได้เลยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้เลือกชมกันเท่านั้น ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ